สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม มีผมมาอยู่ด้านล่างเลยนะครับเมื่อกี้แกเพิ่งเปลี่ยนฟันนะครับใส่ฟันใหม่สามซี่นะครับดูนะครับยาวเลย เหมือนเล็บปีศาจเลยนะครับ อ่าอันนี้ไอตัว standard นะครับอ่า DOOSAN DX สองสอง A นะครับไอตัว เจ็ด เอ็ม คันนี้ อืม เจ ห้า วี นะครับ ชื่อใหม่ของแกเป็นดีเวลอนอะไรนะจำไม่ได้แล้วนะครับ เป็นร่างนี้เลยนะครับแค่เปลี่ยนชื่อมาใหม่นะครับ อืมสุดจัดนะครับ DOOSAN ไอตัวท็อปแกบุ้งกีหนึ่งจุดสองคิวนะครับบุ้งกีใหญ่อันนี้บุ้งกี ศูนย์จุด